ได้เงินมาก็ไปใช้หนี้เบิดนะคะบ่มีหนี้ ดีที่สุด <laughs> บ่มีเงินเจ้าของดอกอยู่เนี่ยมีแต่เงินหนี้เพราะว่าบนมาว่าจะไปใช้หนี้เพิ่นก็ให้ยอดมาใช้หนี้นะคะเราต้องเฮ็ดตามสัจจะวาจาที่ตั้งไว้นะคะพี่น้องค่ะ ส่วนเดือนหน้าค่อยว่ากันเดือนหน้ามาเด้อยอด6หลักอะ เดือนนี้ไปใช้หนี้ก่อน ห่อกลับบ้านเด้อผ้าขี้ริ้วห่อเงิน กลับบ้านเด้อ โอ๊ยบ่แม่นกลับบ้านไปใช้หนี้ก่อน <laughs> งานแต่งไปนี่ไปโอนเงินให้เขาปิดยอดเขามาไปไปนะ เดี๋ยวโทรหาเจ้าก่อน โอ้ยคือปิดบ่ได้เนาะกระเป๋าเลย
มาใส่กระเป๋าแม่ไป
กอดคักกอดแน่แต่ยาย คนบ่เคยพกเคยพอเนาะยายเนาะ 420,000นะคะ ปิดงวดรถปิกอัพนะคะ ทุกคนค่ะ ก็120,000นะคะ ปิดงวดมอเตอร์ไซค์2คันนะคะ ทุกคน นี้ปิดยอดบัตรเครดิต100,000ค่ะ100,000ปิดยอดอีอ่อมพี่น้อง <laughs> ปิดยอดบัตรเครดิต คือใครเด้อแกบนรอบนี้300ชุด <laughs> ชุดละ15
จอดเรียงกันเลยอ่ะ จอดเรียงกันเลย จะเอาไปจังไหนล่ะเนี่ย
เฮ้ยกักแน่
ยอดรถใหญ่เสร็จแล้วพี่น้อง420,000ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เขาก็จะมาปิดยอดมอเตอร์ไซค์2คันลงกันแสนกว่าบาท 2คันนะคะเราจะไปปิดยอดมอเตอร์ไซค์กันค่ะ
มื้อนี้ถอนเงินออกมาและเดินทางไปจ่ายหนี้ทุกบาททุกสตางค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะแม่ฟินิกก็เบิดหนี้เบิดสินแล้วค่ะพี่น้อง780,000นะคะหนี้ที่เหลือจากที่เป็นหนี้2ล้านปลดหนี้ปลดสินภายในปีกว่าเกือบจะเข้า2ปีพี่น้องคะปลดหนี้ปลดสินจากการทำคลิป reel ค่ะ Facebook ทำให้แม่ฟินิกเปิด ปิดหนี้ได้นะคะพี่น้องคะเดือนนี้แม่ฟินิกได้เงิน800,000มาจากการเฮ็ดคลิปกบนอนเปค่ะนะคะขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการดูของทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะคลิปที่นำเสนอในคลิปนี้นะคะแม่ฟินิกสิเก็บไว้เป็นความทรงจำและที่สำคัญนะคะอยากเป็นแรงผลักดันหรือเป็นแรงกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังบ่ประสบความสำเร็จพี่น้องคะเชื่อเถอะค่ะว่าเฮาเฮ็ดได้เชื่อเถอะค่ะว่าสักวันหนึ่งเฮาต้องประสบความสำเร็จถ้าเฮาบ่ย่อท้อกับอุปสรรคกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแม่ฟินิกขอทุกคนประสบความสำเร็จและได้จับเงินอย่างแม่ฟินิกด้วยค่ะสำหรับใครที่ได้จับแล้วก็ขอให้ได้จับหลายยิ่งๆขึ้นไปนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกการ support ของทุกคนค่ะ